สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวมาเลเซียก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติมาเลเซีย ในศึก AFC U ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกกลุ่ม เจ การแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือก ทีมชาติไทยพบกับทีมชาติมาเลเซีย เวลา สิบนาฬิกาตามเวลาประเทศไทย วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถ่ายทอดสดทาง เอ ไอ เอส Play และช่องวัน สามสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวมาเลเซีย ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติมาเลเซีย ในศึก AFC U ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกกลุ่ม เจ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยความคิดเห็นท่านแรกกล่าวว่า มาเลเซีย สองหนึ่ง ไทย confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมไทยนั้นไม่ใช่ลาว ที่ต้องการเล่นเพื่อเสมอ ทีมไทยต้องการเอาชนะ ดังนั้นโอกาสในการทำประตูของลูกมานยังคงมีอยู่ ขอแค่เขาไม่ได้เป็นเป้าหมาย แต่แน่นอนว่าเขาจะถูกควบคุมโดยสองผู้เล่นกองหลังของไทย เขาจำเป็นต้องเคลื่อนที่จากแดนกลางหรือไม่ก็ริมเส้น คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า เอลกลาซิโกแห่งอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ หวังว่ามาเลเซียจะชนะได้ในวันพรุ่งนี้นะ ชาวมาเลเซียท่านต่อมามีมุมมองว่า โชคดีนะทุกคน พระเจ้าอวยพร พรุ่งนี้เก็บเพิ่มอีกสามแต้ม คอมเมนต์ถัดมาครับ ขอให้พระเจ้าอวยพรให้เป็นงานง่ายสำหรับเสือมาลายู ที่จะเอาชนะทีมไทยได้ในวันพรุ่งนี้ ณ ประเทศมองโกเลีย เอเมน ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ขอให้โชคดีนะทีมมาเลเซีย ต้องกล้าที่จะบุกเข้าใส่ มุมมองท่านต่อมาครับ อย่ายอมแพ้ จงมั่นใจว่าคุณสามารถเอาชนะทีมไทยได้ ชาวมาเลเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า หวังว่าพวกคุณจะได้รับชัยชนะ และหวังว่าลุกมานจะทำประตูได้ด้วย เมื่อพบกับทีมไทย ไม่ว่าจะเป็นชุดใหญ่หรือชุด ยู ยี่สิบสาม มันมักจะเป็นการแข่งขันที่ดุเดือดเสมอ พวกเขาคือคู่รักคู่แค้นในสนามแข่งขัน ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มาเลเซีย หนึ่งศูนย์ ลาว ไทย สามศูนย์ ลาว ลาวนี่ก็แข็งแกร่งเหมือนกันนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า พวกเราต้องการแค่เสมอกับทีมไทย เพื่อที่จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปโดยอัตโนมัติ คอมเมนต์ท่านมาครับ มีความหวังที่จะเอาชนะทีมไทย หวังว่านักเตะทุกคนจะเล่นได้อย่างเหมาะสมในเกมที่พบกับทีมไทย หวังว่าจะชนะในนัดต่อไปนะ ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า ยันเสมอกับทีมไทยให้ได้ก็เพียงพอแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ ไม่ได้คาดหวังว่ามาเลเซียจะสามารถเอาชนะทีมไทยได้ คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ผมมาจากอนาคต มาเลเซีย สองศูนย์ ไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ขอให้พระเจ้าอวยพร มาเลเซียชนะ ทีมไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ไม่ค่อยแข็งแกร่งมากนัก ชาวมาเลเซียท่านต่อมามีมุมมองว่า ปรับปรุงฟอร์มการเล่น โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้ากรอบเขตโทษ พระเจ้าอวยพร พวกเราสามารถเอาชนะไทยได้ คอมเมนต์ถัดมาครับ มาเลเซีย วงเล็บลิเวอร์พูล ห้าศูนย์ ไทย วงเล็บแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นี่คือการคาดการณ์ของผม อิอิ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ก็แค่ไทยเองนะ ไม่ใช่โปรตุเกสสักหน่อย <laughs> มุมมองท่านต่อมาครับ คาดการณ์ว่า มาเลเซีย สามหนึ่ง ไทย ชาวมาเลเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า มาเลเซีย สองหนึ่ง ไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ เจอกับทีมไทยอย่าแพ้นะ หรือถ้าชนะยากก็ยันเสมอเอาไว้ให้ได้ อย่าเลือกวิถีทางที่ยากลำบากด้วยการเป็นที่สองของกลุ่ม ความเสี่ยงที่จะไม่ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปยังคงมีอยู่ ผมอยากจะให้เป็นแชมป์กลุ่ม เพราะว่ายังมีโอกาสสูงในการผ่านเข้ารอบในระดับต่อไป มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า เสมอหรือชนะก็จะกลายเป็นแชมป์กลุ่ม คอมเมนต์ท่านมาครับ ลุกมานลงเล่นในช่วงสองนาทีสุดท้ายก็สามารถทำได้หนึ่งประตู ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า คราวนี้ลุกมานจะยิงได้สองประตู คอมเมนต์ท่านมาครับ โชคดีนะเด็กๆ ชาวมาเลเซียท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นว่า แค่เสมอก็เพียงพอที่จะเป็นแชมป์กลุ่มแล้ว แต่ถ้าจะให้ปลอดภัย ชนะน่าจะดีกว่า ชนะ หนึ่งศูนย์ ก็น่าพึงพอใจแล้ว มุมมองท่านต่อมาครับ สำหรับชุด ยู ยี่สิบสาม ผมรู้สึกมั่นใจในความสามารถของผู้เล่นชุดนี้ ว่าจะสามารถเอาชนะได้ และทีมชุดนี้จะได้เข้าร่วมแข่งขันรอบคัดเลือกโอลิมปิกที่ปารีสด้วย คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ทีมไทยจะเปิดเกมบุกเพื่อให้ได้ประตูเร็ว มาเลเซียสามารถใช้โอกาสนี้โต้กลับใส่เกมรับของไทย ตอนที่พวกเขากำลังเปิดเกมรุก คุณภาพของนักเตะมาเลเซียและไทยไม่ได้แตกต่างกันมากนัก เกมนี้ใครผิดพลาดน้อยกว่าจะเป็นผู้ชนะไป ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ภารกิจคือต้องเอาชนะไทยให้ได้ กี่ครั้งแล้วที่พวกเราสามารถเอาชนะได้ ต้องเปลี่ยนความคิด ชาวมาเลเซียท่านต่อมามีมุมมองว่า คาดการณ์ว่ามาเลเซียจะชนะไทย แปดศูนย์ ทุกลูกได้จากการยิงประตูของลูกมาน ต้องขอขอบคุณการเล่นในลีกเบลเยียม คอมเมนต์ถัดมาครับ สู้ๆมาเลเซีย พวกเราจะไล่อัดไทย ความคิดเห็นท่านต่อมาทายสกอร์ว่า มาเลเซีย สองศูนย์ ไทย มุมมองท่านต่อมาครับ ลุยเลยมาเลเซีย ภารกิจคือเก็บ สาม คะแนนสุดท้าย ภารกิจคือนำความสำเร็จกลับบ้าน โดยการผ่านเข้าไปเล่น เอ เอฟ ซี ครับ ที่ประเทศอุซเบกิสถาน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ต้องมีความคิดในการเล่นเพื่อที่จะเอาชนะทีมไทย โชคดีนะ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ภารกิจคือต้องชนะ ไม่ใช่แค่เสมอ ฉันต้องการชัยชนะ มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า จงรักษาสกอร์ชนะ หนึ่งศูนย์ เอาไว้ต่อไป คอมเมนต์ท่านมาครับ จงอย่าไปสงสารไทย นี่คือเวลาที่พวกเราจะแสดงให้ชาวเอเชียได้เห็นว่า มาเลเซียสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้โดยอัตโนมัติ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า อย่าเสมอหรือแพ้ จงจริงจังกับการเปิดเกมรุกเพื่อทำประตู มุมมองท่านต่อมาครับ ขอให้โชคดีกับความสำเร็จ ชัยชนะเป็นของพวกเราทุกคน ชาวมาเลเซียท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เมื่อพบกับทีมไทย ลุกมานมักจะทำประตูได้เสมอ จำคำพูดของผมเอาไว้ โชคดีนะเด็กๆ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ในการพบกับทีมไทย มันมักจะพูดยากอยู่นะ แต่ก็ขอให้โชคดีนะ เสือหนุ่มทั้งหลาย มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ต้องมีความคิดที่จะเอาชนะ ถึงแม้ว่าผลเสมอก็เพียงพอแล้ว โชคดีนะ เหล่าเสือหนุ่ม คอมเมนต์ท่านมาครับ หวังว่ามาเลเซียจะชนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ทีมไทยจะเล่นเกมแบบเปิดพื้นที่มากขึ้น อาจจะทำให้ลูกมานมีพื้นที่ในการเคลื่อนตัวมากขึ้น มุมมองท่านต่อมาครับ พร้อมแล้วที่จะอัดทีมไทย คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ในนัดที่พบกับทีมไทย คือนัดที่สำคัญที่สุดและต้องชนะ จำเป็นต้องโฟกัส ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมไทยปรับจูนกันได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าทีมชุดนี้จะเป็นทีมชุดใหม่ และโค้ชคนใหม่ของมาเลเซีย ไม่มีเหตุผลที่จะพ่ายแพ้ และมุมมองของชาวมาเลเซียท่านสุดท้ายกล่าวว่า หวังว่าลุกมานจะสามารถทำประตูทีมไทยได้ เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่าลุกมานคือผู้สังหารประตูที่น่ากลัวในรายการนี้ นี่คือความคิดเห็นเพียงบางส่วนที่นำมาฝากเพื่อนๆเท่านั้น ไม่สามารถเหมารวมว่าเป็นความคิดเห็นของคนทั้งประเทศได้ นำมาฝากเพื่อให้เห็นถึงทัศนคติของชาวต่างชาติ และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ได้โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวมาเลเซีย ก่อนเกมการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติมาเลเซีย ในศึก AFC U ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกกลุ่ม เจ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมวิเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ